อบอุ่น น้องริชาอุ้มน้องลิษาถ่ายแบบครอบครัวในวัย ห้า เดือน ถือได้ว่าเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบมากๆแล้วในตอนนี้สำหรับครอบครัวของนักแสดงหนุ่มมากฝีมือภูริหิรัญพฤกษ์และภรรยาสาวสวยแอนอลิชา ที่ปัจจุบันทั้งคู่ได้มีทายาทด้วยกันสองคน เป็นลูกสาวทั้งคู่ ลูกคนโตชื่อว่าน้องริชา ส่วนลูกคนที่สองชื่อว่าน้องลิสา ตอนนี้อายุได้ห้าเดือนแล้ว และต้องบอกเลยว่าเด็กๆทั้งสองนั้นมีความหน้าตาดีตั้งแต่เด็กๆเลยล่ะค่ะ อย่างล่าสุดทางอินสตาแกรมของคุณแม่แอนก็ได้ออกมาเผยภาพความน่ารักของลูกสาวทั้งสองอย่างน้องริชาและน้องลิสาที่ควงกันมาถ่ายแบบเป็นครั้งที่สอง เลยทำให้แฟนๆต่างได้เห็นโมเมนต์ความน่ารักระหว่างพี่น้องคู่นี้ที่มีให้กันอย่างน่าเอ็นดู และคลิปนี้ทางเราก็ได้รวบรวมภาพเซตความน่ารักของเด็กทั้งสองมาให้ได้ชมกัน ต้องบอกเลยว่าเป็นภาพที่น่ารักและดูละมุนสุดๆ เห็นทีงานนี้พ่อภูริคงจะต้องเตรียมไว้หนวดไว้เคราซะแล้ว เพราะมีลูกสาวแสนสวยตั้งสองคน ว่าแล้วเรามาชมภาพความน่ารักไปพร้อมๆกันเลยค่ะ